ราศีสิงห์การงานดีมีลาภผล การเงินดีมีรายได้เพิ่ม ความรักดีช่วยเหลือกัน สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับสัปดาห์นี้ครับช่วงวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคม 2516 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่า สิงห์งานดีมีเงินเหลือๆ ให้คุณรับความเป็นสิริมงคลตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ สัปดาห์นี้ดูที่ดาววาสนาการงานการเงินความรัก และดวงโชคลาภกันนะครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจริญตนุหรือว่าดาววาสนานะครับ ดาวพระอาทิตย์นะได้ย้ายราศีแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 15 นะครับดาววาสนาของคุณเนี่ยย้ายมาสถิตที่เรือนการงานนะครับตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์แล้วก็เป็นอุจจาภิมุขด้วยวาสนาโดยรวมถือว่าดีนะครับโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาตนเองครับมี โดดเด่นนะครับช่วงนี้วาสนาโดยรวมนะครับ ทั้งนี้ครับ วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระเกตุนะครับดาวแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคความสำเร็จนะครับย้ายราศีมากุมลัคนาคุณด้วยนะครับ ยาวไปอีก 2 เดือนนะครับจากวันที่ 19 พฤษภาคม เรื่องของวาสนาโดยรวมคุณจะดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของความสำเร็จด้วยกิจงานการใดที่มันอุปสรรคงานที่มันยากๆช่วงนี้ทำได้ดีนะมีโอกาสราบรื่นมีโอกาสผ่านง่ายและสำเร็จนะครับ ทั้งนี้ครับดูที่ดาวพระจันทร์นะครับดาวเจ้าเรือน วินาศนะครับดาวสัปดาห์นี้มีการย้ายราศี3 ครั้งนะครับ ช่วงวันที่ 15 16 นะครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนมรณะครับแต่เป็นความหมายที่ดีนะครับเพราะว่าความวินาศได้มรณะไปแล้วนะครับหมายถึง งานที่มันยากงานที่มันอุปสรรคที่มันติดขัดล่าช้านะครับช่วงก่อนหน้านะลองมาหยิบจับมาทำดูมาแก้ไขปัญหามาปรับปรุง เสนอนะครับในช่วงนี้ก็มีโอกาสผ่านได้ง่ายแล้วนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงครับ 17 ถึง 18 นะครับดาวจุลวินาศมาอยู่ที่เรือนสุภะนะครับแต่เข้มแข็งนะครับเป็นทั้งมหาจักรแล้วก็อุจจวิราชจะเป็นความหมายในทางที่ดีนะครับหมายถึงว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่จากเบื้องหลังนะครับเป็น backup เป็นเรื่องของเส้นสาย สิทธิพิเศษให้กับคุณนะครับถ้าเป็นการ ทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ได้ดีแน่นอนนะครับใครทำมาค้าขายก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากลูกค้ารายใหญ่นะครับ 19 ถึง 21 นะครับดาว พระจันทร์ครับจะเจริญวินาศย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนการงาน แต่เป็นตำแหน่งทั้งมหาอุดนะครับแล้วก็องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์จะเป็นความหมายในทางที่ดีครับหมายถึงว่างานเนี่ยโดยเฉพาะงาน ยากๆเนี่ยคุณจะทำได้นะผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์นะครับหรือว่างานที่ต้องไปช่วยเหลือคนแก้ไขปัญหา ในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานคุณทำได้ครับผลงานโดดเด่นนะครับมีโอกาสความดีความชอบนะครับซึ่งเรามาต่อที่ดวงการงานอีกครั้งนะครับดูที่ดาวพระศุกร์ครับดาวเจริญกรรมะเรื่องของการงานอาชีพนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรื่องของลาภผลโชคลาภ ความสุขความสำเร็จนะครับและตำแหน่งเป็นทั้งอุดมเกณฑ์ด้วยนะใครที่ ทำงานประจำก็งานยังคงมั่นคงดีงานมีความก้าวหน้า รวมถึงมีเรื่องของผลงานด้วยนะครับอาจจะ เข้าตาหัวหน้าเจ้านายได้ด้วยนะครับช่วงนี้ แล้วก็ดูดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจริญสหัชชะของคุณด้วยนะครับการทำงานกับคนหมู่มากการ ทำงานกับเพื่อนร่วมงานการเจรจาการติดต่อประสานงานช่วงนี้ยังคงโดดเด่นนะครับอิงกับ เรือนลาภะด้วยนะครับเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยนะครับใครทำงานการค้าการขายช่วงนี้โดดเด่นครับหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้เจรจาค้าคล่องแน่นอนครับเจรจาก็สามารถเสนอสินค้าบริการก็ปิดการขายได้ง่ายได้ไวนะครับเนี่ยแล้วก็มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจริญสู่พระนะครับแก้ไขนะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญลาภะนะมาอยู่ที่เรือนสู่พระของคุณด้วย ยังมีเรื่องของโอกาสเรื่องของ โชคลาภหมายถึงโชคลาภหมายถึงลาภผลจากการทำงานเนี่ย จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับเรื่องของงานพิเศษมีแน่นอนครับจ็อบพิเศษทำแล้วผลงานเด่นความดีความชอบมีอาจจะเป็นเรื่องของ การขึ้นเงินเดือนหรือการเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะครับต่อที่ดวงการเงินนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวพระพุธครับเป็นดาวเจริญกระดุมพระเรื่องของการเงินการหารายได้ สัปดาห์นี้นะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะแล้วครับกลับมาปกติแล้วนะครับการเงิน โดยรวมนะครับใครทำมาค้าขาย เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้การเงินดีแน่นอนนะครับมีโอกาส ยอดขายดีเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ ขยายนะครับต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะครับช่วงนี้ค้าขายดีมีกำไรแน่นอนนะครับส่วนผู้ที่ทำงานบริษัทพนักงานประจำช่วงนี้การเงินโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับ อย่างที่บอกครับมีงานพิเศษรายได้พิเศษรอคุณอยู่นะครับ เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับเรื่องของดาวพระศุกร์นะครับเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ในช่วงนี้ครับดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนลาภะครับเรื่องของลาภผล ก็โดยรวมถือว่าดีนะครับการเงินของคุณเนี่ยการทำมาหารายได้ดีอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายก็ยังควบคุมได้นะครับ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับเรื่องของ การใช้จ่ายชีวิตประจำวันหรือว่าในที่ทำงานนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคุณ บริหารจัดการทรัพย์สินกระแสเงินสดสภาพคล่องได้ดีแน่นอนนะครับมีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับ ต่อที่ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระราหูเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ สัปดาห์นี้นะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะแล้วก็เป็นเทวีโชคด้วยนะครับ ผู้ที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วโดยรวมนะครับถือว่าดีครับมีการสานสัมพันธ์มีการ พัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีนะครับเป็นความรักแบบช่วยเหลือความรักแบบ เห็นอกเห็นใจเข้าใจกันแล้วก็อุปถัมภ์กันดีนะครับสนับสนุนกัน ส่วนผู้ที่ยังโสดครับดูที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้อยู่ที่เรือนลาภะแล้วก็เป็นทั้งจุลจักรแล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่ยังโสดมีเสน่ห์แบบน่าเมตตาด้วยแล้วก็เสน่ห์แบบรักใคร่ๆเป็นพิเศษช่วงนี้ คนโสดก็บอกว่ามีคนเข้ามาถูกใจคุณแน่นอนครับ ยังไงซะช่วงนี้ดาวเจริญคู่ครองคุณก็ยังคง เข้มแข็งนะครับโดดเด่นแล้วก็ให้คุณช่วงนี้ก็เปิดใจคุยกันได้นะครับมีโอกาสที่ เข้ามาแล้วแล้วก็สนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงานของคุณด้วยนะครับเรื่องของการทำงานด้วยแล้วก็เสริมดวงด้านโชคลาภให้กันและกันด้วยนะครับ ต่อที่ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระพุธครับเป็นดาวจุลลาภะ โชคลาภลาภผลที่ได้รับจากผู้อื่นนะครับดาวพระพุธในสัปดาห์นี้นะครับสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ครับเลขนำโชคเลขเสริมดวงคุณก็คือเลขเกี่ยวกับ บุพการีครับเกี่ยวกับคุณพ่อครับเลขวันเกิด ปีเกิดหรือเลขอายุของคุณพ่อนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะครับ หรือเลข3ครับ สรุปดวงโดยรวมนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสัปดาห์นี้การงานดีแน่นอนครับมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสได้รับลาภผลพิเศษด้วยนะครับ การเงินดีครับ มีโอกาสเห็นได้เสริมช่องทางใหม่แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับความรักโดยรวมถือว่าดีครับช่วยเหลืออุปถัมภ์กันดีครับ คนโสดก็มีเสน่ห์แล้วก็มีคนคุยกับคุณนะครับเปิดใจคุยกันได้นะครับ ท้ายนี้ครับกับผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์พิมพ์คอมเมนต์นะครับสิงห์งานดีมีเงินเหลือๆเพื่อให้คุณมีการงานการเงินที่ดีนะครับมีเงินเหลือๆเหลือกินเหลือเก็บตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ